ผมใช้ระบนวัดครับวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ดูมิเนสจากเจอเน่สนะครับก่อนอืนน่นเลยเราก็ต้องทําให้หน้าเราเปรียบชุ่มในน้ำก่อนโอเคหลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะครับทินเซอร์ครับใช้ประมาณเท่าไม่ถั่วนะครับนม่เทาไห่้ให้เป็นฟองนะครับ ฟองนี้ครับต้นตูมผักนะครับลไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจมูกนะครับน้ำแก้ม ปกติผมจาดน้ําแล้วก็กล้างหน้าไปด้วยคือก็จะเปิดฝักบัวล้างแล้วก็กค่อยๆลูบฟองออกนะครับหน้า,า,นะาก,นนก็จะสะอาดน,นะครับได้แ mm ั้วสะอาดขึ้นมากนะครับครับผม mm hmm. แล้วก็จะตามมาด้วยเซรั่มครับ mm hmm. ปกติผมใช้แ็ประมาณปั๊มถึงสองปั๊มนะครับตา้ผมก็จะเริ่มจากนี่นครับวาง รูปขึ้นะครัูปขึ้นตาวน้า,กา,กาล้างหน้าล้างหน้านี่ก็จะรูปลงเ็จนจะรูปขึ้นนน้ำตาาก็จะมครับง่ครับแล้วก็ลอดลงตาครับวนอีนะครับรัดขึ้น ุขึ้นครับก็มาถาแก้วบนนะครับใส่นั้นตอนในยูนิตนลองแถมครับอุเบาอนะครับผมก็ไม่ได้ดู้ีอะไรลองใต้าเรประมาณนี้ครับเรียบร้อย ผมก็จะปล่อยให้เซรั่มซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็พอซึมเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ก็คือตอนนี้กลางคืนผมก็จะใช้ไนท์รีแพร์ครับนี่ฮะไนท์รีแพร์ส่วนกลางวันเราก็จะใช้เด็กรับผมอย่างไนท์รีแพร์ผมก็จะใช้อยู่ประมาณเท้านี้ครับไม่เยอะเท่าไหร่ปกติจะมีช้อนนะครับอตนนี้ผมใช้มือครับมดแป้งนี่นะครับตามสไตล์ของคนวัดนี่แหละครับ จุด,จดประมาณนี้ครับผมก็ลูกขึ้นก็ลูกเหมือนเซรางะครับใ้คางครับก็เบาๆครับ สำหรับบางคนที่มีจุดด่างดำรอยสิวหรือสิวกเเสีก็จะใช้เดเดแ้นพอจุดนะครับอย่างผมก็จะมีร่องรอยสิวนิดหน่อยครับตรงนี้ผมก็จะเน้นไปนิดนึงตรงนี้ก็เป็นรอยสิวมนึ่งนต้นก็แต้มเลยครับแต้มเลยครัีนี้ผมก็จะมีนิดนึงนิดนึงกองแต้มก็ปล่อยให้เขาซึมอีกีครับเรียบร้อยครับขั้นตอนง่ายๆนะครับชวนอีกทีนะครับนี่เลยครับ ล้างหน้าครับตัวล้างหน้าขายไม่ได้คือนี่เลยเซรั่ม um ครับ <Okay. S 1> แล้วก็ถ้าเป็นกลางคืนก็ต้องเป็นไนท์รีแพร์ส่วนกลางวันก็เป็นเ์คีมครับครีมทั้งสี่ตัวเนี้เรียกได้ว่าเป็นครีมเทพเลยก็ว่าได้นะครับสาม,มารถทำให้คนอายุ42ปีแบบผมเนี่ยดูหน้าเด็กและอ่อนเยาวลงผมว่าน่าจะไม่ผ่านกว่า5ปีนะ